Goldman Sachs ครับมาละปรับทัศนะไว้เฮ้ยโอ้มามุกไหนไม่รู้นะครับบอกว่าไอ้ dot plot ที่ Fed dot มาเนี่ยไม่ใช่เขาคิดว่าไม่น่าใช่นะฮะเพราะว่า dot plot เดี๋ยวก่อนเท้าความนะ dot plot ที่ Fed พูดออกมาเนี่ยก็คือประมาณว่าครั้งนี้ลด 0.5 ลดไปเรียบร้อยแล้วถูกป่ะแล้วอีก 2 ครั้งของปีนี้อีกทีละ 0.25 กับ 0.25 Goldman Sachs บอกไม่ใช่ไม่ใช่นะครับในความคิดของเขานะเขาคิดว่าน่าจะลดช้าหน่อยนะครับน่าจะมีการยืดยืดออกไปหน่อยนะครับเขาบอกว่าไปจนถึงเดือนนู่นเลย เดือน 6 ค่อยเริ่มลดนะก็จะคาต่อไปยาวๆหน่อยนะนี่คือความคิดเห็นของเขานะก็อาจจะเพราะว่าอาจจะมีเงินเฟ้อที่มันต้องเป็นห่วงขึ้นมาเนี่ย Federal Inflation Indicator นะก็มองว่ามันจะมีเงินเฟ้อที่มันกระเตื้องขึ้นมาพอมันกระเตื้องขึ้นมาเนี่ยทำให้เฟดเนี่ยต้องมาเฉลียวหลังเฉลียวหลังก็อาจจะใช้วิธีการลดหนักๆในปีนี้ พอจบปีนี้ 2024 อันนี้คือเขาทายนะเขาทายบอกลดหนักๆในปีนี้ แล้วพอขึ้นปีหน้าช่วงต้นปีของปีหน้าตั้งแต่ 2025 เนี่ยเดือน 1 ถึงเดือน 6 เนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยแทบไม่ลดเลยลดนิดเดียวทายเป็นอย่างนั้นนะลดกินยาหนักๆช่วงก่อนสิ้นปีนี้แล้วก็ครึ่งปีหน้าเนี่ยก็เบาๆหน่อย อันนี้คือที่เขาพูดนะแต่ผมว่ามันยังยาวไกลไปที่จะทายไปไกลขนาดนั้นนะผมว่าคุณเจโรมเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้ไกลขนาดนั้นหรอกนะผมว่าก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะงั้นอาจจะดูแค่ครั้งสองครั้งตรงนี้ก่อนแล้วกันไกลไปมันก็จะไม่ค่อยงามนะฮะแต่ว่าทิศทางอ่ะมันเป็นการลดลงอยู่แล้วนะเวลาลดมันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเหนือสิ่งอื่นใดครับที่เราคุยกันนะการลดดอกเบี้ยของคุณเจโรมนะครับทำให้ Market นะฮะทำได้คือตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่สหรัฐอเมริกาคึกคักดึกดักนะต้องพูดงี้เลยนะคึกคักดึกดักกันเป็นที่เลยนะครับ โดยล่าสุดครับเนี่ย Mortgage Banker นะ Associate Refinancing Index นะครับตัวเลขดัชนีการ refinance ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยกระโดดขึ้นมา 20% this week oh my god นะฮะทำไมต้อง refinance อ่ะโอ้ใครๆก็รู้กันอยู่สมมติคุณกู้บ้านอยู่ ดอกคุณแพง อันนี้ดอกลดแล้ว แล้วก็ถ้าคุณเข้าเกณฑ์ในการ refinance คุณจะรีไหมรีนะฮะ ตอนนี้เนี่ยพูดง่ายๆถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆเลยรีกันอุตลุดเลยนะฮะ refinance อุตลุดเลยที่สหรัฐอเมริกานะ ตัวเลข index บอกชัดเจน กระโดดขึ้นมา 20.3% this week นะครับ ตอนนี้ตัวเลขมันจบที่วันที่ 20อ่ะนะยังไงก็ดูกันอีกทีหนึ่งงั้นมันบ่งบอกถึงอะไร มันบ่งบอกถึงคนในตลาดอสังหาเนี่ยคนที่เคยจ่ายดอกแพงเริ่มกลับมาปรับอะไรบางอย่างแล้วนะ ปรับคึกคักดึกดักกันเต็มที่เลย แล้วก็มีdemand เริ่มที่จะเข้ามานะในการเข้าซื้อนะครับ โดยที่ถ้าเราไปดู contract rate เนี่ยเวลากู้ซื้อบ้านแบบ 30 ปีนะ 30 year นะฮะ fixed mortgage นะฮะ ก็โอ้โห ลงมา 2 basis point นะก็งั้นเยอะนะ มาที่ 6.13 ก็ทยอยลงมาแล้ว แล้วก็นี่คือการลง 8 week นะ 8 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะฮะ ก็เรียกว่าเต็มที่เลยหลังจากเฟดเนี่ยปรับมุมมองปรับอะไรต่างๆเนี่ยก็ส่งผลกระทบไปทั่วเลยนะ ตอนนี้ใครจะซื้อบ้านฮะ ก็ยังย้ำคำเดิมสำหรับผมยังสูงอยู่ ถึงแม้ทิศทางมันจะดูแบบคึกคักดึกดักนะฮะ แต่ว่า โอ้ดอกอย่างนี้นะลดมาแล้วก็จริงนะ 6%กว่า ผมว่านะ Q2 ปีหน้าอ่ะน่าจะได้สัก 3 3.75 3.5 ก็ซื้อบ้านได้แล้วนะก็เล็งๆไว้แล้วกันนะ ตอนนี้เนี่ยราคาเองก็ยังสูงต้องรอดูdemand กับ supply ทีว่าเป็นยังไง ผมมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของคนที่มันจำเป็นต้องใช้จริง เช่นก็กูแต่งงานตรงนี้พอดีอะไรเงี้ยต้องมีบ้านพอดีเลยเนี่ยตรงเนี้ยคนที่จำเป็นช่วงนี้มันก็จะซื้อไปก่อนนะครับแต่ว่าคนที่รอได้แล้วก็demand ยังไม่ชัดเนี่ย ผมว่าน่าจะ delay มาหน่อยนะ demand มันจะเหมือนช่วงแรกๆพวกที่อัดอั้นอ่ะอัดอั้นมานานก็จะซื้อไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวพอหมดยุคอัดอั้นเนี่ยมันก็จะ slow down มาซะหน่อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาคนที่รอได้เนี่ยน่าจะได้ดีลที่ดีกว่านะฮะก็รอดูราคาก็จะตกลงด้วย แล้วก็ตัวดอกเบี้ยก็จะตกลงด้วยทั้งหมดนี้คือความเห็นส่วนตัวหมดเลยนะ ไม่มีในข่าวนะ ในข่าวมันพูดแค่ว่า mortgage มันคึกคักกลับมาที่ 20เนี่ย index ตัว refinance เนี่ยขึ้นมาอีก 20.3%นะแล้วก็มีการปรับไอตัวอะไรนะ mortgage fix 30 years เนี่ยลงมาที่2 basis ลงมาอีก2 basis point นะครับอ่ะประมาณนี้กันสำหรับเพื่อนๆที่ USA นะฮะใครฟังอยู่จาก US ทักมาหน่อยเนี่ยอยู่รัฐไหนกันบ้างนะฮะ